อันนึงแล้วกันนะ สายตา เราก็จะเห็นว่าวัยนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของสายตา มันจะยาวขึ้นถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือวิธีจัดการปัญหาตรงนี้นะคะ ก็ 1 ต้องมีแสงสว่างเพียงพอแน่ๆ บริหารตากรอกตาไปมาซ้ายขวาขึ้นลงมองไปไกลๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็บริหารกล้ามเนื้อตาด้วยนะจ๊ะตัวที่จะช่วยในเรื่องของตาเราก็จะเป็นพวก สวัสดีค่ะทุกคน 10 ปัญหาที่มาพร้อมกับวัย 50 อย่างแรกในเรื่องของสมองก่อนเลยนะเราพบว่าคนที่แบบกำลังเข้าสู่วัย 50 เนี่ย เราต้องเตรียมรับมือนะว่าการทำหน้าที่ของสมองของเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนไป มันจะไม่เหมือนกับตอนที่แบบ 20 กว่า 30 กว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ในการเปลี่ยนมันจะไม่ได้เปลี่ยนฟึบเดียวไม่ใช่ แล้วฟังก์ชันของสมองของเรามันไม่ได้หายไปแบบเป็น 10-20% มันไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าการที่สมองเราทำงานแตกต่างไปแค่ 1 หรือ 2% เนี่ยมันก็จะเอฟเฟกกับร่างกายเรามหาศาลแล้วเนาะอันนึงเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วแหละ ก็คือว่าการทำงานของมันเนี่ยมันจะช้าลง มันก็จะมีผลต่อในเรื่องของความจำก็จะลดลงในเรื่องของความคิดวิเคราะห์ มันส่งผลต่อในเรื่องของอารมณ์แปรปรวนจากการโดยทำสมาธินะ ปรับในเรื่องของอาหารแบบเมดิเตอร์เรเนียน ก็คืออย่างเช่นน้ำมันมะกอกสกัดเย็นนะคะ กินผักผลไม้ แล้วก็อาหารเนื้อสัตว์ก็จะเป็นพวกไขมันต่ำ ก็จะเน้นเป็นพวกเนื้อปลาอาหารทะเลอะไรพวกนี้เนาะหรืออกไก่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันก็จะดีต่อในวัย 40 กว่าย่างเข้า 50 หรือ 50 กว่า 2 ก็คือในเรื่องของสุขภาพจิตใจของเรา มันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลง เรื่องแอลกอฮอล์เนี่ยต้องลดแล้วนะเธอ เพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะทำให้เกิดภาวะซึมเศร้า สิ่งที่สำคัญที่จะช่วยในเรื่องของการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพจิตของเราได้ดีที่สุดอันนึงเลยนะ นั่นก็คือออกกำลังกายจ้ะ ต่อมาข้อที่ 3 ระบบภูมิคุ้มกันเนาะมันจะ drop ลงติดเชื้อง่ายขึ้น อะไรคือการ boost ระบบภูมิคุ้มกันก็คือว่า 1 การพักผ่อนเนี่ยก็ต้องเพียงพอนะ อาจจะไป boost เรื่องของวัคซีนนะบางตัวเพื่อที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น ข้อ 4 การได้ยินมันจะลดลง เขาบอกมีสถิตินะว่าคนที่อายุ 50 เนี่ยนะการได้ยินเนี่ยจะมีปัญหาถึง 40% อาจจะไม่ได้ถึงกับแบบหูดับหูหนวกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันอาจจะลดลงสัก 10% 20% หรือ 30% แต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน หรือบางคนก็อาจจะไม่เป็นเลย คือ 60% ก็ยังปกติดีอยู่ แต่ 40% ก็ไม่ใช่ตัวเลขที่น้อยนะคะ ต่อมาข้อที่ 5 สิ่งที่จะเจอก็คือเรื่องของกระดูกจ้ะ แนะนำว่าไปตรวจ วิธีการตรวจเขาก็คือ DEXA scan และถ้ารู้ว่ามีปัญหาก็ให้กินวิตามิน D3 กับวิตามิน K2 นะ K2 ต้องเป็น MK7 ด้วยนะ 2 ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวหลักๆที่จะช่วยเสริมในเรื่องของกระดูกให้แข็งแรงนะคะต่อมาข้อที่ 6 ก็คือเรื่องของกล้ามเนื้อคำว่ากล้ามเนื้อในที่นี้เนี่ยเรากำลังพูดถึงการทำงานของ กล้ามเนื้อที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ยิ่งถ้าเกิดว่าใครยันสองข้างยังไม่ขึ้นต้องมีคนมาช่วยยกอะไรเงี้ยโอ้อันนี้ก็คือต้องรีบฟื้นฟูในเรื่องของระบบกล้ามเนื้อด่วนๆนะกล้ามเนื้อเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือว่าเราควรที่จะต้องหยุดภาวะการสลายกล้ามเนื้อในวัย 50 เนาะโดยเฉลี่ยเนี่ยกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะสลายประมาณนะ 8% ทุก 10 ปีพยายามต้องออกกำลังกายนะเรื่องของการสร้างกล้ามนะจ๊ะป้องกันไม่ให้เกิดภาวะซาโคพีเนีย ข้อ 7 ข้อต่อหรือจอยพบว่ามันจะเป็นตัวแบบคอยซับน้ำหนักมันจะบางลงโดยเฉพาะผู้ชายจะรู้สึกได้ไวกว่าผู้หญิงนะเรื่องนี้นะเราก็จะรู้สึกเจ็บบริเวณข้อต่อก็จะปวดข้ออักเสบวิธีแก้นะ 1 ลดน้ำหนัก 2 ให้ดื่มน้ำให้มากนะให้เพียงพอเอาง่ายๆไม่ให้ร่างกายขาดน้ำเลยข้อ 8 อันนี้ก็สำคัญนั่นก็คือเรื่องของหัวใจจ้าเธอนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในวัยนี้สิ่งที่สำคัญเพื่อที่จะลดความเสี่ยงโรคหัวใจ 1 ออกกำลังกายก่อนเลยนะออกไปแบบเดินเร็วจ็อกกิ้งเบาๆอะไรอย่างเงี้ยมันคือการบริหารหัวใจให้แข็งแรงขึ้นต้องทำจากอย่างน้อย 30 นาทีต่อวันแล้วก็รักษาน้ำหนักให้ healthy ห้ามอ้วนข้อ 9 สิ่งที่จะเปลี่ยนผมจ้ะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอายุเข้า 50 ผมมันจะบางลงร่วงมากขึ้นไม่ค่อยขึ้นมาโดยเฉพาะผู้ชายจะมีปัญหาตั้งแต่วัย 30 กว่าแล้วหรือบางคนก็ 40 อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อาจจะผมขาวผมหงอกอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์ของแต่ละบ้านละนะคะจะต้องเสริมเรื่องของโปรตีนหรือวิตามินตัวไหนที่จะช่วยในเรื่องของผมบ้างก็มีรวมไปเลยก็ได้จริงๆมันจะเป็นแบบพวก B6 ไบโอตินซิงค์อ่ะข้อสุดท้ายวันนี้ที่เราจะพูดก็คือเรื่องผิวอย่าลืมว่าอายุ 50 เนี่ยนะผลที่เกิดกับผิวหนังเนี่ยมันมีสะสมมาตั้งแต่เจอ UVA UVB นะ 50 ปีเพราะฉะนั้นแน่นอนผิวมันก็จะบางลงผิวก็จะมีเรื่องของริ้วรอยพวกรอยดำต่างๆฝ้ากระพวกนี้มาหมดพวกนี้แก้ปัญหายังไงก่อนอย่างแรกให้ใช้กันแดดแล้วก็ผิวแห้งด้วยเธอพวกนี้ก็คือต้องใช้มอยเจอไรเซอร์เนาะก็จะช่วยได้ในเรื่องของผิวแห้งแต่ความบางของผิวความ healthy ของผิวเนี่ยเรื่องอาหารจะเข้ามาช่วยเยอะแล้วนะก็คือกิน good fat แถมไปอีกอันนึงแล้วกันนะสายตาเราก็จะเห็นว่าวัยนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของสายตามันจะยาวขึ้นถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นก็คือวิธีจัดการปัญหาตรงนี้นะคะก็ 1 ต้องมีแสงสว่างเพียงพอแน่ๆบริหารตากรอกตาไปมาซ้ายขวาขึ้นลงมองไปไกลๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็บริหารกล้ามเนื้อตาด้วยนะจ๊ะตัวที่จะช่วยในเรื่องของตาเราก็จะเป็นพวกเบอร์รี่ต่างๆนะกินผลไม้ที่ให้พวกสาร antioxidant สูงๆนะพวกนี้ก็ช่วยได้นะคะน้ำมันปลาโอเคมาจ้ะ11 ข้อขอบคุณทุกคนมากนะคะนี่หมอศรินไปก่อนบ๊ายบายค่ะ